ครับก็สวัสดีท่านที่รักการตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาฝายน้ำปิงอีกแล้วครับ แต่วันนี้ผมย้ายมาอีกฝั่งนะ ไม่ได้ย้ายไม่ได้ตกฝั่งนู้นครับลองข้ามมาฝั่งนี้ดู ก็มา ช่วงเย็นแล้วครับ ไม่รู้จะมีผลงานหรือเปล่านะ ฝากติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองเป็นกระดี่ก่อนเลยครับ ใช้ขนาดสิบกรัมครับ เนี่ยไบร์ทยืนตีหัวแหลมเนี่ยตีตรงน้ำตรงน้ำไหลๆเนี่ยลูกเนี่ยตีข้างๆตะข่ายอ่ะแล้วก็ลากขึ้นมาเนี่ยปลาปลามันจะวิ่งดักช่องเนี้ยลองไปตี เนี่ยยืนตีตรงแหลมเนี่ย เออแล้วก็ตีมาตรงน้ำไหลๆเนี่ย นั่นน่ะใช่ปลาเปล่าวะนะเมื่อกี้เนี่ยฮะ ตีงุ้นก็ตีไปติดตะข่ายเดี๋ยวบอกก็ตีตามแนวน้ำเนี่ย ปลาไงนั่นไงลูกชายโดนเลยเห็นไหมเห็นไหมปลาพูดไม่นานขาดคำไม้แรกเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบกอกัน อัดมาดิปั๊มดิลูกเออหมุนไม่เข้าก็ปั๊มมาเดี๋ยวเดี๋ยวป๋ารีบหมุนนี่ก่อน ปรับเบรกตั้งคันดิตั้งคันขึ้นดิเออ ตั้งคันขึ้น เออปั๊มอย่างนั้นแหละเดี๋ยวแป๊บนึงป๋าวางคันก่อน ยกคันดิยกคันนี่นะเห็นไหมเข้า ยกคันสูงๆอย่างนี้ดิเออยกขึ้นมา นั่นแหละล้างไว้ล้างไว้ เออใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งรีบอัดอย่าพึ่งรีบอัดเดี๋ยวมันสะบัดหลุดเออเออนั่นแหละเลี้ยงไว้งั้น เบาเบาใคร เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เรียบร้อยครับ
ปลาที่นิวชอบกินสีเขียวอะ
น้องบอสเลยครับลูกชายโดนไม้เดียวเลยผมพอผมบอกให้โยนปุ๊บลูกชาย ตามอย่างที่ผมบอกเลยฮะ อ่ะถือไว้นี่จับ gripper ไว้ จับใหม่ปล่อยมือจับดีๆมั่นๆเออ
โล
เออเดี๋ยวป้าถ่ายรูป
โล
ลองมีกระดี่ทรงประกายดู นี่ไง เอาเลยท่านผู้ชม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทิ้งตัวไปแล้ว หมายเดียวได้เรื่องเลย หนักอยู่นะหนักอยู่ ไปละทิ้งตัวไปละอือหืออือหืออือหือยาวเลยครับท่านผู้ชม ปลาน้ำแรงด้วยเนาะมันก็แรงอ่ะ อือหือ ยอมยังยอมยัง ยอมยัง อือหือม้วนไปม้วนมาเอายอมยังยอมยัง มา มา อือ มีพลาด นี่ไง ได้ตัวแล้วครับท่านผู้ชม ใช้ก็ดีแล้วได้เรื่องเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม เต็มปาก กระดีทรงประกายครับ ขอถ่ายรูปก่อนนะฮะ นู่นน่ะเดินเลาะไปมันจะมีอ่าวตรงนั้นน่ะลองตีดูอะเดินเลาะเลาะเลาะเนี่ยตีเงี้ยดูอะ น้ำวางไว้ตรงนี้เนี่ยแล้วก็เดินเลาะเลาะอย่าเดินใกล้ตะลิ่งมากนะเดี๋ยวตะลิ่งมันพัง เอาน้ำวางไว้ตรงนี้เนี่ยเนี่ยมันมีอ่าวอยู่เนี่ย ต่อกันเลยฮะ ตรงไหน จะเดินไปถึงนู่นเลยไงล่ะ อยากจะไปก็ไป เดินไปดูแต่อย่าไปใกล้ลิงมากเห็นไหมนะมันเป็นรอยตะลิ่งสุดเนี่ยเหยียบขอบมากเดี๋ยวตะลิ่งมันพังเนี่ยตรงนี้เห็นไหมมันมีเวิ้งอ่าวเนี่ยลองดูตรงนี้ก่อนก็ได้เนี่ยค่อยๆค่อยๆเลาะตีไปเรื่อยๆเอาน้ำก็วางไว้ดิ วางไว้ตรงนี้นี่ เอออย่าไปเหยียบใกล้ตะลิ่งมากเดี๋ยวมันพังเนี่ย รอยมัน เออตะลิ่งมันสุด โดนอีกแล้วครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยไปแล้ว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 โอ้ยปีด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 ครับปีด ปีด ยาวครับตัวนี้ยาวโอ้ยทิ้งตัวยาวอือหือ กดหนักหนักจริงตัวนี้กดหนัก ดูครับมันยังป้วนเปี้ยนอยู่สายน้ำ ยังไม่ยอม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  อือหือ อือหือหนักจริง ยังไม่ขึ้นเลยยังไม่เห็นหัวเลย ยังไม่เห็นหัวเลยยังไม่เห็นหน้าเลย โอ้โหไปอีกแล้วไปอีกแล้วทิ้งตัวไปอีกแล้วไปอีกแล้ว กี่ก๊อกก็ไม่รู้ ไม่ยอมยาวยังยาวอยู่ อือหือ อือหือ อือหืออือหือลอยแล้วลอยแล้วกระสูบครับ มาแล้ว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 อุ้ยไปต่อยังไปต่อ อือหือ อือหือ เกี่ยวค้างครับตัวนี้ แรงจริงครับปลา อือหือ ไม่ใหญ่นะ แต่แรงดี นี่ครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชม โอ้โหวิ่งอย่างก็ตัวสองโล นี่ครับ ไซส์สักครึ่งโลได้แล้ววิ่งอย่างก็สองสองโลเลย ยาวไป เฮ้ย สู้นานมากเลยตัวนี้ มันจัด ก็จะลองเปลี่ยนเป็นชาร์จแลบ เอส อาร์ ห้า ดูนะครับก็ดีตัวนี้เงียบนะครับไม่รู้ว่าหมดฝูงหรือเปล่าจะลองเอา ลาพาร่า ควานดูฮะ อ๋อ เริ่มมีนักตกปลามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะ โอเคครับก็ ผมก็ขอจบทริปไปเพียงเท่านี้เลยนะครับเนื่องจากดูแล้วปลาน่าจะเงียบครับก็ผลงานนะครับที่ได้นะฮะก็กระสูบสามตัวแล้วก็ลูกชายได้ปลาแปดเพิ่มมาตัวเป็นสี่ตัวนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ